สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีตู้ลำโพงนะครับ มือสอง กับว่ามันมือสองละ มือผมใส่นี่แหละครับ นะ ใส่อยู่เป็นตู้ของช่างอีทร้อยเอ็ดนะครับ เทอร์โบนะครับ สองหน่วยนะ สภาพก็คือใส่ปีละเทื่อสองเทื่อนะครับ บ่ได้ใส่อิหยังหลายนะครับ นะ ตู้เป่านะครับ อีกสองใบนี่ก็เป็นเทอร์โบคือกันครับ ไม้อัด 20 มิลนะครับ ตาช้างนะครับ นะ สี่ตู้นี่สิขายทั้งหมดนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ คู่ของช่างอีทร้อยเอ็ดนี่ก็สิขายใบละ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท รับเองนะครับ ใหม่ๆ นะฮะ สภาพสวยๆ นะครับ สภาพสวยๆ นะ ใส่มือเดียวนะครับ ส่วนใบสองใบนี่ก็ขายคือกันครับ ก็ใบละ 1,500 ครับ ใบละ 1,500 สองใบข้างซ้ายนี่ครับ ใบละ 1,500 ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาเบอร์ 062-365-6558 นะครับ อันนี้บ่ส่งนะครับ รับเองนะครับ ราคารับเองที่บ้านดงข้างน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โทรมาเบอร์ 062-365-6558 นะครับ โทรมาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้เลยนะครับ พูดคุยต่อรองกันได้นะ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ